แม่แม่มาดังหลัง มาดังหลัง ไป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  เอาเข้าบ้าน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 เลยเลยเลยบ้าน เลยบ้าน เปิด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 อันนั้นก่อนครับเปิดอันนั้นก่อน เปิดอันนั้นก่อน
เออเหนื่อยแล้วอ่ะเหนื่อยแล้วถึงเวลาไปเปิดกินน้ำได้อ่ะ
เออแล้วก็เปิดประตูให้มันเข้าแล้วเปิดประตูให้มันเข้าไปข้าวเหนียวเข้าบ้านข้าวเหนียวเข้าบ้านเหนียวเข้าบ้านไป อ่ะปิดประตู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  เออเหนียวเข้าบ้านเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวเก่งไปเปิดประตูให้นะให้เหนียวกินน้ำก่อนเอาเสือกข้อข้อก่อน
เอ้ยเมื่อยเกือบตายอะเหนื่อยเหนื่อยเกือบตายเลยเมื่อกี้เหนื่อยเกือบตายเลยยาย โอ้ย แล้วก็จะหลับแล้วยายจะหลับแล้ว
นั่งหลับ
นั่งหลับแม่แม่ เออจะหลับแล้วมันเหนื่อยเกินไปอะเมื่อกี้ไหนจะพยายามปีนรั้วบ้านอีกไหนจะได้ออกไปวิ่งเล่นกับยายอีกมันเหนื่อยเกินไปเหนียวจะหลับแล้วเนี่ยเหนียวจะหลับลมก็เย็นจังเลยเนี่ยลมเย็นมากเลย โอ้ยโอ้ยอากาศก็ดีแต่ว่า
แม่มาค่ะนี่นั่งบังพัดลมกูออกไปเออจังสีได้แม่บักลูกทรพี่ควันกระโดดมึงมานั่งบังพัดลมแม่ได้จังได๋แม่ก็อ้วนนี่พุ่งกับปุ้ยนี่ไขมันกะหลายมันกะห่อนตัว โอ้ยเอาไปแล้วมันก็ยินตัวนี้แน่
มันไม่ได้แล้วจริงๆอะยายตอนนี้สภาพร่างกายเหนียวคือมันจะไม่รอดแล้วครับข้างในเหนียวมันร้อนแล้วมันเหนื่อยมากเลยอะ มันไม่ไหวอะมันไม่ไหวอะมันไม่ไหวแล้วยายยายมันไม่ไหวแล้วยายต้องเอาน้ำแข็งมาให้เหนียวกินแล้วตอนนี้ร่างกายเหนียวข้างในมันไม่ได้ เออทั้งเหนื่อยทั้งร้อนเลยยายตอนนี้ง่วงก็ง่วงเหนื่อยร้อนง่วงในเวลาเดียวกันเลย
แม่แม่มาดังหลัง มาดังหลัง บักด่ามันพี่ดอก บักด่าเปื้อบักหนามึน แม่มันนั่งหลับแม่แม่ แม่แม่เอาแม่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 เอากินอาหารมันยังไม่ได้กินข้าวแม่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 เอาอาหารมาแม่แม่เอาอาหารมาใส่ดังดูแม่แม่เบิ่งว่าหนาสิเป็นจังได มันรับมันรับมันเมียทุกคนคือคือเราไม่ได้ออกไปถ่ายตอนที่น้องไปวิ่ง คือช่วงเวลาอย่างนั้นน่ะคือตากล้องไม่มีครับเพราะว่าไม่มีคนตามทันก็เลยก็เลยไม่ได้ถ่ายเดี๋ยวแต่แม่แม่แม่อาหารมาแล้วพี่น้องอาหารมาแล้วอาหารกินปลากินปลากินปลาเอาแม่เอาใส่ดังให้ซื้อเอาใส่ดังให้ซื้อใส่ดังให้ซื้อ ใส่ดังให้ซื้อ พวกกินมาแม่พวกกินมันเมียมันเมีย
โอ้ยายเหนียวเหนื่อยเกินไปตอนนี้เหนียวขอพักก่อนนะยายนะเดี๋ยวขอพักก่อนนะ
เมื่อยจนว่ามีแห้งกินเขาเนาะลูกโอ้ยออกไปเมื่อกี้มึงกะเรียนครับโพดมันไม่น่าจะเหนื่อยตั้งแต่ที่แบบเอาไปวิ่งคือมันอาจจะเก็บสะสมมาตั้งแต่ที่มันพยายามจะปีนหัวออกจากบ้านสองรอบสามรอบแล้วมันปีนเมื่อไหร่นะแม่หมาอย่างมึงเนี่ยนะ กูเนี่ย เหนื่อยจิตเหนื่อยใจเนี่ยกูเนี่ยเหนื่อยจิตเหนื่อยใจเหลือเกินเนี่ยเลี้ยงมึงไว้เนี่ยมึงรู้ตัวปะ ไม่กัดเขาอีกมึงรู้ตัวไหมว่ากูน่ะเลือกไว้ถูกตัวจังเลยเลือกไว้ถูกตัวจริงๆกูไม่รู้ว่ากูจะเลี้ยงมึงต่อได้ยังไงแล้วในแต่ละวันเนี่ยหมาอย่างมึงเนี่ยมันดื้อเกินหมาแล้วมึงรู้ตัวไหมว่ามึงเป็นหมานั่น มึงนี่มันเกินไปอีหลีบะคนเหนียว